ตัวแรกของฉันนายเอาไหมเนี่ยมาเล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 ย อ่อนแอหรือยัง อ่อนแอ อ่อนแอหรือยัง ยูฮู เอ้ย เอ้ย โอ้โหได้แล้วครับตัวแรก แบดแบสมรุกุกุ
ใช้กล่องใช้
ไหน
กล่องฟ้านี่ ม่วง
กรอบสีม่วงพี่
เนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอคือกล่องทำอะไรอะ
ใช่ครับ
เปิดไปเปิดดิเผื่อได้อาหารมากินจวบจวบ
อะ ได้บอลกับ ตังเหรอห้าร้อยสิบห้าบาท
อ่า
ไม่ใช่ครับไม่ใช่สุ่มพี่
เอาละ teleport ใช่ไหมเนี่ย
ใช่เปิดเลย
ปลดล็อกเลยฮะ
เอาไม่เห็นปลดเลย อ๋อเราต้องปลดเองด้วยว่ะ
ปลดแล้วดิ เออว่ะ
เออพี่ต้องปลดล็อกเองด้วยว่ะ
ตัวใครตัวมันเลย
ใช่ครับพี่ไอ้สาวมันต้องปลดล็อกเอง
เฮ้ยนายมีอะไรให้ไหมเนี่ย ไม่เห็นเคยไม่เคยเห็นหน้าคุณเลย เออเอาของมาให้ด้วยสุดยอด อุ้ยเจอไข่ เอาตรงนี้แหละนะ โอเค
ได้หมดจ้าแล้วแล้วกล่องใช้รวมกันได้ไหมกล่องแบบ
ให้เรื่องมันได้พี่
ต้องสร้างเป็นร้อยอันเลยว่ะ
<laughs>
<laughs> ดูจากสายฟาร์มน้อยเกินไปแล้ว
โอ้โห เสร็จสิ้นจุดไฟ อืมมีแอนิเมชันด้วย นายก็ทำเป็นเหมือนกันเหรอ
เป็นครับ ตอนนี้ต้องรอเช้าอ่ะพี่
ดูยังไงอะ
ต้องต้องรอเลยพี่
อ๋อ
นาฬิกาตรงข้าง ข้างล่างเราอะเห็นไหม
ไอคอนอย่างเดียวนะ
ตรงซ้าย ที่เป็นรูปพระจันทร์เห็นไหม
อ๋อ
ใกล้แล้วพี่ใกล้เช้าแล้ว
เฮ้ยใครมา
ไหน
เนี่ย เบลหนึ่ง
เฮ้ย พ่อค้าพ่อค้าคุยกับมัน
เหรอ คุยกับมัน
สวัสดีครับยินดีได้รู้จักยินดีต้อนรับ
ฉันมีสินค้ามากมายสำหรับขายนะ
เห็นเขาเห็นเขาว่าเอามาเป็นอันนี้ได้เนี่ย ให้มันเดินอยู่ในบ้านเราอะ
ได้พี่
<laughs> เวลาเราจะซื้ออะไรก็ซื้อได้เลยอย่างเงี้ย
เอ่อ ใช้อะไรอ่ะ
ใช้อะไร ก็ใช้โปเกบอลจับนี่แหละ
อ๋อที่ไม่ใช่ใช้เหรียญที่เราได้ใช่ไหม
อืมซื้อ
อ๋อ นี่ไงได้มาห้าร้อย ซื้ออะไรได้บ้างวะ
ถ้าเราเป็นคนดีเราจะปล่อยมัน <chuckles>
<chuckles>
ปล่อยให้มันเดินไปต่อไปของมัน
เราปล่อยไม่ได้เลยพี่
จะจับเหรอ? เอาแล้วมีคนง้างแล้วครับ
ซื้อนี่ละกัน
มีคนง้างแล้ว
พี่เราไว้ก่อนนะเพราะมันอยู่ในบ้านเราเราซื้อของได้ตลอดเลยพี่ไม่ต้องวาร์ปไปไหนไม่ต้องเดินหามัน
เอา รออ่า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 
โอ้
อ้าว ต้องตีมันก่อนสิ
เฮ้ยตียอด
ตีเปล่าสิ
นี่ไงตีไงเออเฮ้ยกระเด็นแล้ว
เออ นั่นแหละ เฮ้ย จับ เฮ้ย แม่งเด้งออกว่ะ
เฮ้ย
อืม
ปืนค้าง
เฮ้ย ไม่ได้
เฮ้ยโอ้โห
นี่ ฆ่าเอง
ฆ่าเองเหรอ
อ้าว ไม่ได้
นี่ไงฆ่าเอง
อุ๊ย
อุ้ย
พี่รอไว้พี่รอไว้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เป็นไปได้จริงเหรอที่เราจะได้มันมา
พี่รอไว้ก่อนพี่รอไว้
โอ้โหดูเลือดมัน
ตื๊ด ๆ
ทำแรงนี่หมดเลยพี่
<chuckles>
เฮ้ยหมดแล้ว
ข้ามไปเลยปะ
ไปคราฟ ไปคราฟ เร็ว ๆ ไปคราฟ ไปคราฟ
ไปเลยตาฉันและ
ไปคราฟก่อน คราฟก่อน คราฟก่อน คราฟก่อน
ไม่เห็นมันเปอร์เซ็นต์ขึ้นเลยวะ <chuckles> หรือว่ามันต้อง
โอ้โฮ หินหินหิน ต้องการหิน
หรือว่ามันต้องใช้บอลอีกขั้นหนึ่ง
ยัง ๆ มัน มันได้เนี่ย มัน มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรวะ ตัวพิเศษอะ มันเลยยากหน่อย
อ๋อโอเคตาผมแล้วกันโอ้โหโอ้โหเดินวนวนอย่าไปยิงอย่าไปยิงอย่าไปยิงมานี่มานี่มานี่ยิงผมยิงผมอย่าไปยิงคนนั้น
<chuckles>
ยิงผมยิงผม
เก็บ
พี่เก็บพี่เก็บพี่เก็บ
เอาอีกอันไหมล่ะ
อ้าว สวนกัน เรียบร้อย
เอาชิบหายแล้ว <chuckles> โดนไฟอีกกู
ชกมันสักทีสิ ให้มันลดอีกนิดหนึ่ง
ตายว่ะผมว่าเฮ้ยได้ว่ะ
ได้ยัง?
<chuckles> เฮ้ยเอ้าโห
โอ้โห
อ้าว ไม่
อีกนิด
นั่นเนี่ย
ติดๆ
เดียวนิดเดียวนิดเดียว
สี่สิบเก้า เฮ้ย ได้ ๆ ๆ รอบนี้ได้เย้
โอ
วู้ฮู้
้ได้พอค่ะ <chuckles> เกมอะไรวะเนี่ย
พี่มันพี่เอามาใส่นั่นเลยพี่ไอ้โปรแกรมสีฟ้าเล่นเลยพี่
เออมันไหนมันซื้อได้ไหม
เดี๋ยวนะพี่เราเราเราซื้อของได้เลยพี่มันเราซื้อโปเกมอนก็ได้ถ้าเรามีเงิน
เฮ้ยโหโอ้โหสะดวกสบายอ่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหลืมเก็บไอ้นี่ก็ยิงมั่วเลยกูเก็บมึงก่อนแป๊บนึงจะจับอ่าไปเรียบร้อย
เห็นนะ ต้องสร้างที่นอนพี่ก่อนครับ
เพิ่มความเสียหายมังกร
ไม่นั้นไม่นั้นแหละพี่พี่พี่จะหนาวมันอาหารลดเรื่อยๆครับ
อ๋อ เฮ้ย
เพราะตอนดึกพี่ก็นอนกัน ตอนเช้าพี่ค่อยไปหาฟาร์มครับ
แล้วพี่จะหนาวนะพี่
อืม บ้านขั้นแรก บ้านหรือตู้คอนเทนเนอร์ น่าจะตู้คอนเทนเนอร์แหละ
บอกพี่บอกสิ
โอ้ยโห แม่งเซ็กซี่ทว่านอน
ขาเปิดนะ
เออ เอาโมเดลผู้หญิงมาแน่ๆ
เฮ้ยนอนได้สามคนเลยเหรอ
ทำให้ครบเลยครับพี่
ว้าว
แล้ว เหมือนลาฟไหม
เฮ้ย
ต้องนอนพร้อมกัน
มีไก่ด้วยเสียงไก่จากไหนเนี่ย ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยดิ สามคน เห็นไหมครบเฮ้ย
ดูดู
พี่โกงอ่ะ
พี่บอยป่ะ
ยัง ยังไม่เลิกหมุน <laughs> ยก เฮ้ย โห เอา เอาลงไงวะ
กดกดอีกกดอีกทีพี่กดอีกทีครับ
ตกใจ <chuckles> ไปยกมันมาทำไมเนี่ย เอา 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 แกะขวิด ไอ้นกนี่เราล่อได้ยังเนี่ยฮะ
ยังพี่
ยังเหรอ <chuckles>
พี่ในตัวพี่ไข่มีในตัวพี่มีไข่เต็มนะระวัง
ใจเย็นๆไอ้หนุ่ม ทำไมเหรอ
ไปถึงพี่พี่มอนอ่ะพี่มอนไปยืนในนี่ไงไอ้ตรงที่ฟาร์มไงพี่ แบบตัวจะหนักนะ
ได้อะไรอ่ะ
มันในนั้นผมทำผมทำไอ้เนี่ยไอ้เส้นเส้น
ไข่ไว้ทำอาหาร
ขนแกะพี่เอาไปทำที่นอนเอาไปทำพวกผ้าครับเอาไปทำชุด
อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อ
แต่พี่มันใส่กล่องนี้ไว้ก็ได้ครับใส่กล่องไม้ไว้ แล้วมันใช้ร่วมกันพี่
เอ๊ะ ไฟติดอีกแล้ว
พี่พี่เดินผ่านไฟเยอะพี่
อ้าว นึกว่าน้ำลึกโถ น้ำตื้นนี่เอง เฮ้ย โอ้โห ลุงแกสร้างแบบ สุดยอด มีห้อยไฟไหมห้อยไฟ แล้วก็ผิงไฟข้างล่างนี้ ไอ้ยา แล้วก็เจอสะพานตรงนี้ ไอ้ยา สะพาน สะพานต้องเข้าแล้ว
สแพน สะพานข้ามเกาะไปนู่นเลย
ไม่ได้อ่ะ B C โอเค รื้อถอน ทำไมต้องเป็นรื้อถอนล่ะ
ว่าเนี่ย
ว่าไม่รื้อไง เวลสิบเอ็ดนี่สู้ไหวไหมไม่น่าไหวเนาะ
ไม่สิบผมยังไม่ไหวเลยพี่
หรอ ตัวนี้อยากได้อะ ไปขี่ไปขี่ อุ้ยเพนกวินนายมาลดน้ำให้ด้วยเหรอ น่ารักว่ะ
พี่สร้างพี่สร้างเหรอผมสร้างไว้แล้วพี่
ฮะ
ผมสร้างไว้อยู่หลังบ้านเนี่ยพี่
อ้าว วู้ เวลอัพ เครื่องร่อนเครื่องร่อน ก็ประมาณนี้นะ เฮ้ยลุงทำไมไม่ใส่เสื้อผ้าล่ะลุง
เฮ้ย ลุงเป็นคนจร <laughs>
จอนอะไร เฮ้ยเอาโหมันปีนบ้านอย่างนี้เลยเหรอวะ อ้าวอันนี้ก็ปีนได้ด้วยโอ้เพิ่งรู้ ทำบ้านแม่งบนนี้เลยดิ
เฮ้ยสัตว์เลี้ยงมันวิ่งไป <laughs> มันไม่เก็บของเลยว่ะ
โอ้โห หอกแม่งเต็มจอเลย <chuckles> โอ้
สูงเลี่ยดินเลย
โอ้โห จะจับนายอ่ะ มันก็จับนายนะ ได้ไหมเรา เจ้าคาคารอส เฮ้ยไม่ได้ แม่งไม่ได้
เจ้าคาคารอสน่ะเหรอ
ต่อยมันดีกว่าไหมเนี่ยต่อยยังไงวะ อาวุธออกเหรอ อ้าว แปลกละ หมดกันมาสเตอร์บอลกู
เฮ้ยไอตัวสีชมพูตัวสีชมพูเฮ้ยจับมันให้ได้
เฮ้ยเฮ้ยผมมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว
จับมันให้ได้จับมันให้ได้
ผมมาแล้วครับ ไหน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 ใครทำอะไร
ตัวสีชมพูมาฝั่งอันนี้ทันไอ้
อ๋อ
ระฆัง
โอเคโอเคโอเค
จับมันจับมัน
จับ มันไปบ้าน
เฮ้ยโอ้โหจับมันไอ้ตัวหลัง โอ้ย
สวย เฮ้ยจะตายเอาโอ้โหตายห่า
เฮ้ยโอ้โห อะไรวะ
<chuckles>
<laughs> ใครยิง
ไม่ใช่ผมพี่โปเกมอนเรายิง
โปเกมอนเรายิงเนี่ย ตายไหมได้ได้ตัวหนึ่งไหม
บุกบ้านนะเดี๋ย
ได้ตัวหนึ่งครับพี่ได้ตัวหนึ่ง
โอ้โหแจ๋วเลย เนี่ยมันช่วยไหมกาย
โอ้โห
<laughs> ตัวอย่างใหญ่
ทำได้หลายอย่างเหรอตัวนี้
ดูดูดูเดินดูเดินเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว
หลายอย่างครับพี่
เฮ้ย ฉันสวยไหมจ๊ะ
ราอูลตั้งชื่อว่าราอูลไหม <laughs>
โอ้โหทำได้หลายอย่างจริงนะ
ดูนะ เฮ้ย
อ๋อ ร่อนเฉยๆใช่ไหมไม่ใช่บิน
ใช่ใช่ร่อนเฉยๆร่อนเหมือนในร่มมันนั้นน่ะ
ร่อนเฉย
แควกแควก เฮ้ยเลดเลด
ๆเฮ้ย แม่งมาแล้วเว้ย
มงเมงมงเมงก่อน
รอดไม่กี่ตัวถ้าเป็นสองหลายตัวน่าเป็นโจร ไม่หมาเหรอ
หมาหมา จับไหมล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยตัวอะไรวะตัวข้างหลังอ่ะ
แมวเหรอ
เฮ้ยเอาตัวหลัง
ตรงหลังตรงหลัง
เอ้าไอ้บ้าเอ้ยจะจับหมาซะหน่อย
ทันพี่ไอ้เหี้ยแม่งวิ่ง
จ้า จ้าเอาโดนโดนโดน
โดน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 จับอยู่จับอยู่อีกรอบนึงอีกรอบนึงเอ้ยเอ้ยเปอร์เซ็นต์มาแล้วเออได้ว่ะตัวนี้ว่ะ
อ๋อ โอ้สวย
เออ
อ่ะพี่งั้นหมาครบแล้วสามตัว
พี่เกือบตายเลยโอ้โหดูอ่ะ ช้างน้อยอยู่ไหนวะ
ไม่ใช่หมาไม่ใช่หมา
ช้างน้อยมาหิวหน่อยดิ ดูเด้อ ใจช้างน้อยหิว ช้างน้อยมาหิวพี่หน่อย
หิวอะไรอะ <laughs> เฮ้ยโอ้แม่งลดน้ำ
<laughs>
เลอะเพิ่มด้วยเหรอ
เพิ่มดิ <laughs>
ไม่ผมจับไอ้ตัวผมจับไอ้ตัวหลังมาเมื่อกี้
หูหมาแรง เออหมาแรงมากเลย
ไม่ใช่หมานะตัวหลังอะตัวอะไรก็ไม่รู้
ไม่รู้ตัวเลย
มันเก็บยังไอ้ที่กี่หมูอะพี่
หัวมัน มันเป็นหัวโมฮอคไม่รู้ตัวอะไร
ขี่แบบไหนดี
พี่มันเก็บยังไอ้พี่ไอ้ที่ขี่หมูอะพี่
เก็บแล้ว
อ่ะพี่เรียกหมูออกมาเลยพี่กด F ค้างไว้
เด็กบวกมา เฮ้ยไม่นี่มันหมา
แล้ว
กวาง หมูโอเค
กด F ค้างไว้พี่
กด F ค้างไว้อ้าว เดี๋ยวนะเก็บมายังวะ อ๋อกด F ค้างไว้
รอแล้วพี่รอมันจะวิ่งหาพี่ ต้องกดค้างเลยพี่กดค้างไว้เลย ให้มันมาใกล้พี่
อ๋อวิ่งวิ่งหา
ใช่
<laughs> เฮ้ยมันวิ่งหรือมันเหาะวะเนี่ย เฮ้ยโฉโคตรเท่
เดี๋ยวพี่ลองเดินพี่ลองเดิน
ดันดัน
แต่หมูได้สามคนแล้วพี่แต่ต้องหา หาของมาทำ
หมูว่ะ ว่ะ ขี่หมูว่ะ
ตอนนี้ขาดแค่ไหนพี่หนังสัตว์หนังสัตว์ขาดประมาณสิบสิบเจ็ด
small อ๋อเศษอะไรวะพาราพาราเดียมเหรอพาราเดียมเหรอ
ใช่พี่สีฟ้าใช่ครับ
พาราเดียมอ่ะพี่ใส่ในถังแล้ว
นี่อะไรอ่ะ อ๋อปล่อย
แล้วพี่มีหนังอ่ะพี่
หนังใส่ไปสองอ่ะ
เลิกขี่กด
มีเจอแค่สอง
F ครับ เราจะเสกตัวนี้มาก่อนนะฮะ
มาใช้สิบ พอเดียม ขาดหนังสิบห้าพี่
โอ้ยต้องไปล่าอีกเลย
ตัวอะไรกันแน่ตัวนี้
หนังได้มาจากอะไรอะ
นี่ไงอากูมอนเหรอ
พี่มอนที่ตัวพี่มีหนังปะ
ตัวที่มีหนังไหม
ในตัวพี่มีหนังไหม
อ่าโอ้มีฮะ
หนัง กันพี่
อ๋อเนี่ยเหรอโอ้ตัวอะไรวะเนี่ย นี่คือตัวอะไร
เอาแล้วมันเก็บอะไรไปวะ
ตอนก่อนพี่มาเก็บหนังสัตว์ไป
ถูก
<laughs> มันทำอะไรได้เดี๋ยวดูซิ
โอ้ครบพอดีเลยพี่ได้สองอันมา
ขนย้ายกับช่างฝีมือโอ้โห
บูมบ้านี่วะ
เฮ้ย คุณบ้าทำอะไรได้โอ้ผมขุดหินครับ ยอดไปเลยภูมิบ้า ลายลายนายนี่มันเหมือนอะไรวะ ขนมปังเหรอ เออ ปลาหมึกขนมปังวะ ใช่ เออใช่ วางได้สามอันเลยเนี่ย ขอกินไข่ดาวหน่อยนะ
ไหวไหม
ไวไว โอ้ ไวจัด
แล้วพี่ก็อัพเวลด้วยเพราะ monster พี่
อ๋อ ครับ อาริงาโต
หนังเร็วนะพี่
ไปหาหนังนี่แหละแต่ไปหาไกลหน่อย เดี๋ยวได้ได้มัน drop อยู่กับกวางก็ด้วย
ฮึบ มา
โอ้
เราจะไปไหนกันครับ
มาตามภาพมา มาเลยครับ
ไปไหนกันครับ
เราจะไปล่าซาลาเมนเดอร์กัน
สลาแมนเดอร์ เอาละ
รอด ตามฉันมา
มีเหนื่อยมีเหนื่อย
แล้วก็
ไปเลย
ออกขวาครับ
ตามทางมาเลยอย่างนั้นเหรอ ไหน
โอ้นี่
โอ้โหลานบอส นั่นเอ้า
ลง
ฉันเลือกนายนะ อากุมอนโกนจา
เฮ้ยปลาวานมาวะ ปีง เพื่อดูน้ำแข็งยังไง นี่ไง
ตีมัน
นี่ไงเอ้ย
พี่เจมเก็บเก็บมอนหน่อย
เก็บมอนใช่ไหม
พี่เก็บบอลพี่เก็บบอล
เก็บแล้วเก็บแล้ว จะจับหรือว่าจะยังไงมัน
อ๋อโอเคโอเค
จับ
ได้ด้วยนะ
ได้แล้วพี่ผมใช้สีเขียวเลย
โห สีเขียวขนาดนี้ต้องได้แล้วแหละ โอ้โห เรียบร้อยฮะ เสร็จสิ้นภารกิจ
เสร็จแล้วพี่เสร็จที่ภารกิจ
อย่างไว
เฮ้ยปลดล็อก spark อันนั้นอะไรนะไข่อะไรอะ
ที่ฟักไข่
ใช่ที่ฟักไข่แล้ว
กาชากาชา
ไป
อ้าว เดี๋ยวเรามายังไงวะ เรามา
แล้วขี่ม้าว่ากันพี่
เราขี่มา
หมากูวิ่งข้ามน้ำได้เฮ้ย
ฮะ ได้เหรอ ได้ไหม
แต่แต่พี่แล้วพี่ลงจากหมาพี่แล้วพี่กด ปีนครับพี่กระโดดเนี่ยพี่ปีนขึ้นมา
มานี่ก่อนพวกเจ้า ไปแล้ว กลับบ้านกันดีกว่า
เย้
เย้ ใส่ไข่เข้าไป มีไข่ดาวเมื่อกี้ใส่ได้ไหม ไม่ได้นะ
เฮ้ย จะเอาเอาไข่ไหมล่ะพี่พอมีอยู่
พี่
มีอยู่ มีอยู่
อ่าอุ้ย
อุ้ย ไข่ม่วงเหรอ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเหรอ
โอ้โห
ต้องสร้างไฟให้มันไหม
เรา เราต้องเปิดเปิดเซิร์ฟไว้อย่างเงี้ยเหรอ
มันมันบอก นี่ไง
อ๋อ อุ้ย เฮ้ย มีนี่ด้วยเท่ว่ะ เฮ้ย นี่ไงน้อง ทำอะไรได้บ้างอะ
ตัวนี้เหรอพี่
ทำอะไร
พ่นน้ำมั้ง
มีอาชีพอะไรนายอะ
ใช่พี่เป็นน้ำแข็งแล้วก็ทำพืชพี่เท่านั้นเอง
อ๋อ โอเค เป็นไงบ้างครับ แม่วันแรกของผมนะฮะ ก็ประมาณนี้แหละ ยังมึนๆอยู่กับระบบเกมนะครับ ก็สองคนที่มาเล่นด้วยกันก็คือเขาก็ได้ได้ลองไปแล้วไง แต่ว่าเราอะเพิ่งเพิ่งมาลองสดๆเลย โอเค ไอตัวที่ผมชอบเนี่ยน่าจะเป็นนี่ผมผมผมชอบตัวนี้ว่ะ แม่งเท่ดีว่ะ อ้าว ไปไหนอะ มานี่ก่อน